Meekun family.
สวัสดีครับวันนี้มีคนจะมาทำสปาเกตตี้ครับ
มีอะไรบ้างครับวันนี้มีอะไรบ้างสปาเกตตี้ต้องมี
มีลูกอมมีเครื่องปรุงแล้วก็มีน้ำหวานแล้วก็มีเจลลี่มันเด็บแล้วก็มีส้มแล้วก็มีข้าว แล้วก็มีลูกอม แล้วก็มี
อันนี้
เส้น
อันนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไรครับ
สปาเกตตี้ครับ
แล้วเราต้องทำยังไงเริ่มต้นเราต้องทำอะไรเราต้องเทก่อนไหม
เรา ต้องเทนี้ก่อนนะ
เราต้องใส่นี่ก่อนหรือเปล่าเราต้องใส่เส้นก่อน
ใช่ คุณคะต้องใส่ในนี้ก่อนใช่เหรอ
นี่ไม่เราต้องมีเส้นเอาเส้นลงไปเอาเส้นใส่ก่อน
เราก็มาอันนี้มาใส่ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เราจะไป เราก็มา
ใส่น้ำร้อนอ๋อใส่น้ำหวานเหรอเราต้องใส่อันนี้ก่อนหรือเปล่าครับ เราต้องใส่เครื่องปรุงก่อนหรือเปล่าครับ
โอเคใช่ถูกต้อง
อ๋อ เราใส่อะไรก่อนเราใส่ลูกอมก่อนไหม
เราต้อง เอาใช่ถูกต้อง
แกะได้หรือเปล่าครับแม่แกะให้กัน
โอเค
อ่ะต้องใส่ยังไง
เราต้องใส่ลูกอมไปก่อน อันนี้คือลูกอมอะไรอ่ะ
ลูกอม candy อะไรอ่ะ เหมือนอะไรเหมือนถั่ว
ใช่
ใช่ไหม
เหมือนความเหมือนที่เคยเหมือน
พี่ออย
ที่เหมือนถ้าเสร็จแล้วอ่ะจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็มีนางยักษ์
อ๋อเหรอ
ใช่อยู่
แล้วอันนี้คืออะไร อันนี้คือ gummy หรือเปล่า
ไม่ใช่คือเจลลี่
อ๋อนี่คือเจลลี่เหรอ
ใช่เจลลี่หนึ่งอยู่
เสร็จหรือยัง
ได้แล้ว ได้แล้วนะครับแชร์แม่
เสร็จแม่
เชฟแม่เลยเหรอ
ให้แม่
อ่ะ
เป็นลูกครัวให้หนูเป็นเชฟ
อัน โอเคครับอ่ะแม่เป็นลูกมือใช่ไหม
ใช่
อ่ะใส่เลยครับ
โอเค เรียบร้อยครับแม่
อันนี้คืออะไรครับกัมมี่หรืออะไร
ยังไม่ไข่ครับ
กัมมี่ไข่
แต่นี่คือเจลลี่ไข่
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ไอ้คือ อันนี้เครื่องปรุง
ใช่เหรอ
ให้ลุงข้าบอกอ่ะข้าบอกว่าเครื่องปรุง
เครื่องปรุงเครื่องปรุง
ไม่ใช่
ใส่ซอสเลย
อันนี้ใส่ซอสเลยนี่ไม่ใช่นะอันนี้คืออะไรนะ
ไอ้นี่สารกันชื้นเหรอ
สารกันชื้น
ตากัน
คุณพ่อจะให้กินสารกันชื้นแล้วมีคนนะใส่ไหมคะ
ใช่คุณเป็นเชฟ
ต้องเทแบบนี้เอาเลยครับเชฟครับรีบๆครับ โอ้โหน่ากินมากเลยครับ
โอเคเสร็จหรือยัง
อ้าว
ได้แล้ว
โอเค เสร็จแล้ว
ลองกิน
น่ากินมาก
ลองชิมซิ
บอกท่านผู้ชมหน่อยเสร็จหรือยัง
เอามาต้องมีอันนี้ด้วย
โอเคครับถามบอกคุณ
ต้องใส่นี่ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้สารกันเชื้อโรค
อันนี้คือเครื่องปรุง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะกินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย
ไหนลองกินกินทำไงครับ โชว์ มันตักยากมากเลยเหรอครับ โอ้โหคนก่อนคนก่อนให้เข้ากัน
โอเควันนี้เม
38 บาท
นูอะไรอ่ะ
สปาเกตตี้เพมอใช่ไหม
ใช่
เรียบร้อยน้อง Meekunทำเสร็จเรียบร้อย
จังจังกัมมี่ ไหนลองชิมก่อนเอาให้พูดเป็นไงครับบอกคุณผู้ชมนี่อร่อยไหม
อะไรจะเหลือไหม
อร่อยไหมครับ
อะไรคะ
ไม่ใช่แม่ถามลูกอร่อยไหมครับ
มีคุณนะอร่อยไหม
อะไรคะ
โอเคบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายวันนี้เสร็จแล้ว